ทางคอนกรีตของบ้านตงโตน ออกไปทางห้วยใหม่แล้วเนาะ สูงบักอย่างคักบาดนี้ อ้าว สิเฮ็ดออกไปนี่นำบ่ กว้าง ข้างละ 4-5 เมตร 4 เมตรเนาะ อย่างกว้างเลย ปิดฝาท่อพร้อม เรียบร้อย กำลังเอาฝาท่อมาลงนำ ฝาตะแกรงเหล็ก ฝามาปิดท่อลง มีแต่เหล็กล้วนๆ นี่ท่อยังไงเพิ่นสิลงมาปิดตัวนี้ โอ้ น้ำไหลเลยตัวนี้ เพราะว่าเป็นท่อปุ๊บก็น้ำไหลเลยตัวนี้ <laughs> โอ้ พุ้น น้ำไหลส่ำนี้หนึ่ง บ่ทันฮอดเคิ่งท่อ พอปิดฝาท่อแล้วก็เป็นผิวจราจรบ่ได้โตเลย ลงฝาท่อ อ๋อ ใส่เครนเลย มีแต่คนค่อยประคองซื่อๆ ตัวนี้เนาะ อ๋อ มันสิมาใส่แต่กำลังคนบ่ได้ ตัวนี้ต้องอาศัยเครื่องจักร ปิดกรึบ อ๋อ บัดนี้แล่นรถได้สำบาย สิมาใส่ เอาคนใส่บ่ได้ ตัวนี้มันต้องใส่เครื่องจักรจังซี่บ่ได้แท้ มันของหนักเนาะ อ้าว <laughs> ค้อนทุบลงเอาก็ได้ดอกเนาะ น้อยเดียวนึง ใช้เครื่องจักรเครื่องทุ่นแรง เหลือแต่อยู่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว ฝั่งทางพี้ติดเบิดละ เหลือแต่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว